เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ challenge อยู่ challenge หนึ่งนะครับที่ผมดองไว้แล้วก็เพิ่งจะเห็นว่าตัวเองได้ลืมอะไรไปนั่นคือการจัดทีม Realm of Gods ลงไปลุยกับLegendary Goku GT นะครับผมเนาะก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยมาทำ challenge นี้เลยดีกว่า แน่นอนว่าถ้าเกิดเราใช้ทีมที่มีแต่ Realm of Gods เนี่ยมันคงแบบ easy easy win เลยนะฮะผมแต่มันไม่ได้ไงบวกกับช่วงนี้ที่พี่จีเลนของเรานะครับ EZA มาพอดิบพอดีนะฮะผมก็ต้องบอกเลยว่าทีมที่ผมจะเอาไปใช้คือจะนำด้วยทางด้านของพี่จีเลนแล้วก็ตัวละครที่พี่จีเลนนำเนี่ยจะต้องอยู่ใน Realm of Gods ด้วยนะครับผมก็จะใช้ทีมนี้เลยนะครับที่ไปจัดมาแต่ก่อนจะไปเอาลงนะครับเราต้องหาเพื่อนให้ได้ก่อนนะครับเพราะรู้สึกว่าไม่มีใครตั้งพี่จีเลนเราเป็นกัปตันทีมเลยนะครับไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โห ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรีจนกว่าจะได้พี่จีเลนแล้วกันนะแต่รูปทีม ก็น่าใช้ประมาณนี้ตอนแรกว่าจะเอาโกคู UI หัวขาวมานะครับแต่รู้สึกว่า มันน่าจะตายนะฮะโกคูนี้น่าจะเป็นบ่อให้เราแล้วก็น่าจะเป็นมีมผมเลย รอมัน EZA ก่อนแล้วกันนะฮะรอมัน EZA ก่อนนะผมเลยมองว่ายังไม่ถึงเวลาที่โกคูตัวนี้ต้องพังงาดว่ะเพราะว่าแม่งหลบไม่ได้ไง <laughs> พอหลบไม่ได้ stack ก็มีน่าจะตายอย่างเดียวแล้วก็เลยทีมนี้ดีกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอ ไปรีแล้วไปเจอกันในด่านเลยนะครับผมไปเรามาลุยกันในด่านจริงเลยดีกว่านะครับว่าทีมนี้เปิด auto ผมจะไม่เล่นเลยนะผมจะปล่อย auto ให้เลยนะแล้วจะดูว่าพี่จีเลนตัวเนี้ย มันจะ damage แรงขนาดไหนคือแบบมาต้องเป็นมีมสักนิดนึงดูดิโอ้โหโอเคครับไปลุยกันเลยดีกว่าโอเคครับผมมาลุยกันเลยนะครับผม ต้องบอกว่าผมจะ auto เลยนะ นี่ไว้ครับ ต้องบอกว่าจีเลนหาไม่เจอเพื่อน <laughs> ไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับไม่มีคนตั้งจีเลนเลยครับโอ้โหชีวิตนี้มันคือบัดซบจริงๆครับ โอ้โห ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะได้โชว์หรือเปล่านะต้องบอกว่าไม่มีเพื่อนเลย เกิดอะไรขึ้นกับจีเลนครับ <laughs> โอ้โห โอ้ไม่มีคนตั้งผมหาเพื่อนที่เป็นจีเลนไม่ได้เลยเนี่ย ต้องบอกแบบนี้นะผม มา6.8 ล้านนะครับก็โอเค นะครับประมาณนี้นะครับถ้าไม่ตายเราเล่นไปเรื่อยๆนะ ต้องบอกว่าโคตรกาก <laughs> ต้องบอกวันนี้โคตรกาก คือผมเกลียดไอ้มันน่าจะทำเหมือนวันพีซเนาะที่แบบว่า ปรับเพื่อนอะให้เพื่อนมันตรงตามกับตัวละครเราหนึ่งตัวเว้ย แบบลีดเราเป็นตัวอะไรอะเพื่อนมันก็จะเป็นตัวนั้นล็อกมาให้เลยอะคือแบบนี้แม่งคือเราบางครั้งอยากจะ รีวิวตัวมันเองด้วยไงแม่งก็ยืมเพื่อนไม่ได้เพื่อนไม่มีนะโอ้โห เศร้าเลยนะฮะ ดูดิแล้วตัวอื่นมันยิงแบบบ้าคลั่งบ้าคลั่ง ดูดิผมว่าจีเลนไม่ได้โชว์แล้วเพื่อน <laughs> ผมว่าน่าจะจบไวนะทีนี้มันเถื่อนจัด 17 18มันผมชอบการที่มัน link skill เปลี่ยนลูกแก้วนะแม่งผมพยายามเปิดแล้วแต่เปิดไม่ออกว่ะอย่างเศร้าเลยนะฮะ มายิงมา ยิงมา ยิงมา จีเลนตัวนี้รอ ECA นะน่าจะเก่งนะครับ LR จีเลนตัวนี้ถ้า ECA หวังว่าคงไม่ทำมาเป็นมีมเหมือนตัวสีแดงนะ <laughs> ขอร้องอย่าทำจีเลนเป็นมีมอีกนะฮะ ทำไมต้องทำเก่งกับตัวละคร2ตัวตัวเดียวก็เก่งนะใครออกจีเลนมันตัวเดียวมันก็เก่งนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมลุงบานออกแบบมาแบบนี้นะฮะ เจอกับตัวเดียวนี่มันจะไปยืนไหวได้อย่างไรนะ คือแต่ถ้าไปพวก Extreme Super Battle Road นี่จีเลนแม่งเก่งมากนะเพราะว่ามันเจอตัวละครมากกว่า2ตัวอยู่แล้วครับแม่งยังเถื่อนเลยผมบอกเลย ผมไปลองมาแล้ว เดี๋ยวอาจจะมีคลิปแยกอีกทีนึงเดี๋ยวดูก่อนนะเอาเป็นแบบจีเลนไปลุยอย่างเงี้ย เพราะจีเลนมันเทพเวลาเจอแบบตัวละครหลายๆตัว มาครับ ชนะ4อยู่แล้วเท่าไหร่6,200,000เหรอ น่าจะ damage สูงสุดประมาณนี้ป่ะประเด็นนะผมไม่มั่นใจผมขอดูข้อมูลจีเลนประกอบไปด้วยนะครับ จีเลนมันไม่มีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไร boost damage มากกว่านี้แล้วนะน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ7 ล้านถึง6 ล้านนั่นเท่านี้แหละฮะ มันต้องเจอพวกUniversal Saga อะไรพวกนี้ด้วยนะมันถึงจะเก่งนะจีเลนอ่ะแต่ถ้าเจอกับตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้เป็นพวกจักรวาลต้องรอดอะไรอย่างเงี้ย Tournament President อะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ยังไม่ค่อยสุดอ่ะใช้คำนี้นะ ตามสภาพครับต้องบอกแบบนี้เราก็ ดูตามที่เห็นเลยนะฮะ รีวิวมายังไงครับ ให้อยู่ในคลังเหมือนเดิมครับ <laughs> ECA ยังไงให้อยู่ในคลังเหมือนเดิม คือมันแอบใช้ยากไปนิดนึงผมมองงี้นะ มันคือมันทำมาเป็นตัวที่เฉพาะทางไปหน่อยในมุมมองผมนะอย่างอื่นมันโอเคหมดแล้วนะเว้ยแต่มันทำออกมาเป็นตัวเฉพาะทางไปนิดนึง แล้วก็แบบเจอศัตรูตัวเดียวเงี้ยถามว่าเจอศัตรูตัวเดียวดีไหมเรื่องการตีเข้าตัวลูกสีมันก็ดีนะแต่แบบ สมัยนี้นะอย่างที่บอกคือไม่มีลด damage มันยืนยาก คือในพวก Ultimate Red Zone อะไรเงี้ยเราแทบจะหยิบเลนไปเล่นไม่ได้จีเลนอะไปลุยไม่ได้เลยเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันเก่งถูกไหมเพราะจีเลนมาดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ครับ กูจะตายก่อนปะเนี่ยมัวแต่พูด อุ้ย มองเห็นท่าไม่ตายด้วยมีด้วยเหรอวะเนี่ยเพิ่งรู้ โอ้โหแต่โกคูมันตีแรงจังวะ <laughs> โกคูตีโคตรแรงเลย17 18เรามีลด damage นะครับสบายเพื่อนบอกเลย มายิงมา ยิงมาลิงกัง เป็นไงเฮ้ยหลบด้วย7 <laughs> ล้านครับน่าจะวิ่งได้ประมาณนี้นะ ต้องอย่าลืมนะมี17 18 stack พลังโจมตีให้อีกอะ8 ล้าน 4ต้องอย่าลืมนะครับ17 18 stack พลังโจมตีให้อีกนะไอคนอีสองตัวนี้แม่งซับทีมดีมาก17 18อ่ะ เฮ้ยผมว่าทีมนี้แม่งไวกว่าทีมที่ผมเล่น คราวที่แล้วอีก ดูค่อนข้างแบบตูมตามตูมตามเลยนะนี่มาถึงจะจบแล้วนะ ต้องบอกว่าแบบผ่านมาไวเอ้ยจีเลนตัวข้างหลังจะรอดไหมเนี่ย กูดูแล้วมึงจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ดูมันแย่งคีกันหมดเลยนะนี่คือความบัดซบของ การที่ เราไม่ได้เล่นกับมือเองนะครับมันแย่งคีกันมั่วเลยนะครับบอทมัน น่าจะเขียน auto มาว่าเก็บช่องที่ลูกแก้วเยอะที่สุดนะ <laughs> กับสีที่เยอะที่สุดกับสีของตัวเอง นะฮะโอ้โหมันแย่งลูกแก้วจีเลนผมหมดเลยเยี่ยมจริงๆนะฮะ มาดูกันครับว่าจีเลนตัวข้างหลังจะรอดไหมและโกคูนี่ดูเหมือนกับว่าพร้อมที่จะยิงถ้าไม่ตายใส่จีเลนผมทุกเมื่อเลยนะฮะผ่านมาคือเขาไม่ยิงถ้าไม่ตายเลยนะครับ เบจิต้าผมก็พร้อมแล้วถ้าไม่ตายนะแต่ไม่ยิงครับจะเก็บไปยิงจีเลนซึ่งเป็นสีแพ้ทางนะครับโอ้โหเหมือนมันล็อกไว้แล้วอ่ะ ดูดิดูนะดูนะดูนะ นี่ไงเหมือนมันล็อกไว้แล้วเพื่อนๆผมบอกแล้ว มันล็อกไว้แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวดูนะมันจะต้องยิงใส่ผมแล้วผมก็แตกพ่าย ยังไงเอ้ยไม่ยิงว่ะโอ้โหผมนึกว่าลุงบานแม่งล็อกผมแล้ว ลุงบานบอกไม่ล็อกโว้ย อุ้ยเปลี่ยนลูกแก้วอีกแล้ว โอ้เก็บมั่วอีกแล้ว ไอ้ มา เฮ้ยดีว่ะชอบว่ะมองเห็นถ้าไม่ตายอ่ะ ชอบนะตัวละครที่มองเห็นถ้าไม่ตายได้อย่างเงี้ย ดูดิ หลบโชว์ไปหนึ่งที ต่อไปโกคูเอ้ยเราเนี่ย UI ของจริงเฟ้ย <laughs> ตัวหมดเลยดูดิตัวฟรีเนี่ย ไป damage กลางๆนะ17 18อ่ะผมมองว่าเป็นสาย support เพื่อนมากกว่านะแต่นี่คือดาวลุงด้วย ต้องบอกนี่คือดาวลุงนะอย่างว่าตัวมันออกแบบมาให้น่าจะเป็นสาย sup อะแม่งตีไม่โดนอีกจีเลน เครียดเลยครับจีเลนตีไม่โดน โอ้โห ตายไป โกคูบอลเกงกิอัดหน้าทีดิ ผมชอบไอ้โกคูสีแดงมากเลยนะผมดูว่าแม่งดูแบบดูคนโหดไงก็ไม่รู้อ่ะอ้าวจบแล้ว เนี่ยไอ้โกคูตัวนี้มันเก่งนะ ออกตีแรงมากนะบอกเลย เว้ยนะแล้วสีม่วงมันอยู่ตรงนี้หมดด่านต่อไปเจอสีเขียวนะครับ <laughs> เยี่ยมจริงๆ จัดไปเลย มาตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่า เขาขึ้นมาในจังหวะที่สุดยอดเลยครับ <laughs> ขึ้นมาแบบนี้ จะรอดไหมโอ้โหขึ้นมาได้ดีเลนเขียวกู มาดูครับโอ้โหแล้วไม่ตายตัวเลขด้วย แตกสลาย แตกสลายแน่นอนตรงนี้ แตกสลายไหมมาดูครับ โอ้โห400,000เกือบแตกสลายกันเพื่อน <laughs> กูถามจริง กากจะจัดเลย น่าจะเป็นตัวที่แบบต้องรอ EZA แบบ EZA จริงๆเลยอะแม่งทำหาอะไรไม่ได้จริงเพื่อน <laughs> จริงนะ โอ้โหโดนหน้าไม่ตายดีแบบกลับไปเฝ้าโยบาลแล้วนะ แม่งครับเมื่อกี้คือเราใช้โดคังโหมดไปแล้วไง เรียบร้อยครับตรงนี้ทรงเรียบร้อยครับโอ้โห400,000เกือบตายโอ้ย มาโกคู QI นานๆจะเห็นร่างนี้ทีนะ โอ้ยจีเลนสีแดงแทงครับไปลูก โกคูบองเกงกี่ทีดิ โอ้โห จบแล้วโคตรแรงเลย โกคูบอลเกงกิแรงมาก โอ้โห มาครับ จีเลนปิดงานไปเพื่อน8,100,000แม่เจ้า อ๋อมันเจอจักรวาลต้องรอดไงเฮ้ยไม่ใช่ดินี่มันโกคู GT เอ้าแล้วมัน8,100,000ได้ไงวะ หรือว่าเป็นบอลเกงกิของโกคูเมื่อกี้ แอบงงเหมือนกันนะใช่ปะวะบอลเกงกิของโกคูเมื่อกี้คือบวก damage ให้เพื่อนป่ะทำไมมันพุ่งมา8 ล้านอย่างนั้นนะ เอ๋สงสัยนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะจริงด้วยนะครับเพิ่มพลังให้กับเพื่อนๆนะครับผม Spirit Bomb นะ 30% นะครับผมก็ตกใจทำไมจีเลนมันตีแรงตั้ง8 ล้าน ก็โอ้โห แม่งไวกว่ากูเล่นเองอีกอะเพื่อน bot แม่งเล่นไวกว่าผมเล่นเองอีกอะเอาเรื่องว่ะ ต้องบอกว่าเอาเรื่องนะเล่นไวกว่าผมเล่นเองอีกอะ <laughs> บอทแม่งเก่งเฉยเลยนะครับก็เรียบร้อยครับ ทำ mission ครบแล้วนะครับขอไว้เปิดกาชานิดนึงแล้วกันนะโอ้โหอย่าไปเปิดให้หลอนเลยเห็นกาชา17ผมหลอนเลยเมื่อกี้ แม่งกูเปิดได้เกลือนะฮะสะเทือนใจชิบเป่งเลย นะก็ เป็นตัวที่ดีแล้วกันนะจีเลนแต่แบบมันน่าจะเก่งได้มากกว่านี้อีกในความคิดผมอะ อันนี้ก็น่าจะเกลือนะ เรียบร้อยครับเกลือเดเกลือเด็กนะครับเราไป ดูจีเลนเลยนะครับก็ อย่าเรียกว่ารีวิวเลยไม่อยากเรียกว่ารีวิวนะเรียกว่ามาเล่นด่าน mission ธรรมดาแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากรีวิวเลยวะมันไม่มีอะไรที่ต้องแบบ คือมันรู้ก็รู้เป็นตัวเฉพาะทางอ่ะเพื่อนมันเก่งกับพวกด่าน Extreme ด่าน Extreme Super Battle Road Super Battle Road อะไรแบบนั้นอ่ะถามว่า Ultimate Red Zone เก่งไหมก็ Ultimate Red Zone ถ้าเจอศัตรู2ตัวก็พอได้นะครับใช้คำว่าพอได้เป็นตัวที่แท้งดีเลยล่ะถ้าเจอศัตรู2ตัวแต่ก็เจอศัตรูตัวเดียวมา ผมยังคิดไม่ออกเลยว่า Ultimate Red Zone หลังๆคือมันเถื่อนมาก ไม่มีลด damage ไม่มี guard all attack มันไม่รอดไง stack ก็ไม่มีนะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเลยว่า มีสิทธิ์แตกสลายง่ายๆอย่างง่ายมากนะครับผมแล้วก็ไอ้ Attack and Defense บวกอีก 111% นะมันจะต้องเจอพวก Universal Saga ที่ผมบอกไปมันถึงจะทำให้จีเลนตัวเนี้ยพังงาดขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับผมแม่ง ไม่อัพลงคีซะเยอะเลยหาเลยไม่ได้อัพหลบให้มันมั่งนะ <laughs> เปลี่ยน potential ได้วะเนี่ยเดี๋ยวไปเปลี่ยน potential เป็นหลบให้หมดเลยนะผมไม่ใส่ potential หลบให้จีเลนแล้วกันจีเลนมึงหลบมาเหอะดูแล้วมึงดูแลตัวเองไม่ได้เลยนะเอาเป็นว่าเก่งกับ ตัวละคร2ตัวขึ้นไปแล้วกันนะครับแล้วก็พวกจักรวาลต้องรอดอย่างเงี้ยจีเลนก็จะพังงาดขึ้นมาทันทีแล้วก็เจอศัตรูตัวเดียวก็เตะรู้ทุกสีดีนะครับแต่สภาพเอาเป็นว่าเด่นทางด้านการโจมตีแล้วกันการโจมตีนี่ผมไม่เถียงเลยแม่งโคตรเก่งโคตรโหดโคตรแรงแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการรับตีนนะอันนี้ผมว่ายังไงก็ไม่รอดเล่นใน Ultimate Red Zone ยังไงก็ไม่รอดแตกแน่นอนนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีม auto รวมถึง มาโชว์จีเลนให้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับก็อย่าไปคาดหวังกับมันมากนะครับมันก็ ผมพูดว่าคาดหวังไม่ได้ดิ แม่งนี่ระดับจีเลนนะเว้ยเป็นบอสของซาก้านะเว้ย จะบอกว่าไม่คาดหวังก็ไม่ได้นี่ ไม่ต้องคาดหวังปะวะเดี๋ยวผมว่าในอนาคตคงมีจีเลนที่เก่งกว่าไอ้2ตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยมันต้องมี นะเดี๋ยวผมว่ามันต้องมี นะครับคือแบบจีเลนของตัวนี้คือมันกลัวมากเลยระหว่างว่านี่คงจะ ECA มาโหดนะเพราะว่า stack แม่งก็โหดอยู่แล้วนะรอลุ้นตัวนี้แล้วกันนะครับถ้าโหดรอไอ้ตัวนี้ให้โหดดีกว่านะไอ้ตัวนี้เราคงผิดหวังไปแล้วล่ะแต่ก็มาลุ้นตัวนี้เอาสีเขียวเอาน่าจะเกิดนะครับประมาณนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับจีเลน ECA นะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเนาะก็อย่า ไม่ต้องดราม่านะครับผมแต่ละคนก็มีความคิดเห็นต่างกันนะครับผมไม่ใช่ว่า ตัวละครมันกากแต่แค่เราต้องใช้ให้มันถูกที่ถูกทางเท่านั้นเองนะครับแต่สำหรับผมนะต้องบอกว่าสำหรับผมผมค่อนข้างผิดหวังมากๆนะครับสำหรับการ ECA จีเลนนะครับโกคูแบ็กว่า เป็นมีมแล้วนะครับมีมคนใหม่ถือกำเนิดครับจีเลนครับในครับ ECA มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ประมาณนี้เนี่ยผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม